สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านครับกับบรรยากาศนะการทำงานนะครับ ของน้องตั้งและก็คุณยายจันลาครับวันนี้เพิ่นกำลังมัดข้าวครับ ผู้มัดกระมัดผู้หามกระหามผู้แบกกระแบกครับอ่ะซอยกันคนละไม้คนละมือฮะ แบกข้าวไป ร่านข้าวนะฮะ น้องตั้งก็แบกข้าวนะครับเก็บข้าวเก็บน้ำครับ คุณยายจันลาก็เป็นคนมัดเนาะ ซอยกันคนละไม้คนละมือฮะ วันนี้มา ดูวิธีนะครับความเป็นอยู่ของเพิ่นครับพี่น้องมันการทำงานของเพิ่นนะ ทำเป็นเกษตรพอเพียงเนาะ เราก็จะเห็นนี่นะฮะ ในนาเพิ่นก็จะมีปลานะครับเลี้ยงปลานะ เลี้ยงปลาด้วยปลูกข้าวด้วยนะครับ บาง2-3 มือน้ำเต็มอยู่ครับอยู่ในนาเพิ่นนี่ นะครับมื้อนี้ก็น้ำเริ่มแห้งแล้ว ปลาบางส่วนก็เก็บไปไว้ที่หนองสระแล้วเพิ่นว่า ซอยกันมัดซอยกันอันนี้ก็ นะครับ เป็นยังไงมัดหอบจังสี่หนักบ่
หนักอยู่ได้ครับ
หนักอยู่เนาะ
ครับผม
เอาใจซอยครับ
แดดเนาะครับมื้อนี้
แดด ใครอยู่มีร่มอยู่เนาะ
ครับ
นี่ฮะมันก็ซอยกันหาบนะผู้หนึ่งมัดผู้หนึ่งแบกนะฮะ พร้อมเขา ลมหนาวไวๆเกี่ยวข้าวดอนะฮะ เกี่ยวข้าวดอ ผู้ใดมีหน้าข้าวดอก็เกี่ยวข้าวดอครับหน้าข้าวใหญ่ก็พุ่นละ หน้าที่เป็นหน้าห้อมหน้ายังพุ่นละนะครับ แต่ทางนี้เพิ่นเกี่ยวข้าวดอนะ มัดใส่อันนี้ครับ เอาเครือยานางนะครับ เอาเครือยานางมัดเป็นมัดเข่านะใส่มัดเข่าเอานะ ปกติเราจะใช้อะไรนะ ปกติเราจะใช้ ตอกนะครับมัด ตอกตามจากไม้ไผ่เนาะแต่ว่าอันนี้ใช้เครือยานางนะครับมัดกันเหนียวเพื่อกันเพื่อนว่า นะครับ นี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ครับทุกคน นี่ครับผมน้องตั้งก็ นะเอาเสื่อมาพื้นหนึ่งนะครับ หอบเข่านะครับ เข่าใส่ทีละ3มัด4มัดฮะ โยกไปที่ด้านนะครับที่เตรียมไว้เนาะ นะครับ ผมก็เลาะๆไปนะครับทายพี่น้องเบิ่งกันเอา ทั้งสองช่องเนาะ วันนี้ช่องน้องตั้งผมเป็นตากล้องให้ด้วยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ เพิ่นก็อยู่จังซี่แหละครับครอบครัวเพิ่นก็ได้ตื่นสามารถเหตุการณ์อยู่กับวิถีของเพิ่นเนาะ กับชาวบ้านเนาะวิถีชาวบ้านบ้านๆนะครับ เพิ่นก็ นะ ยามหน้าเพิ่นก็เฮ็ดนานะครับแต่ว่าปีนี้เพิ่นเนี่ยเดือนหน้าอยู่2งานนี่แหละเฮ็ดนาอยู่2งาน นะครับ ก็เลย นะ แต่ว่าค่อนข้างจะ ขี้ตมหลายครับก็เลยดูเลาะริมๆบ่ได้เข้าไปใกล้ได้พี่น้องเพราะว่าขี้ตมหลายนะฮะ ใส่รองเท้าเข้าไป เอา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ นะฮะการทำงานของคุณยายจันลากับน้องตั้งครับเป็นจังไดก็ได้ วันนี้แอดปนาก็ มาเมื่อ 2-3 วันนี้ก็จะเห็นการเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวข้าว2งานนะเกี่ยวอยู่2มือมือละงาน คอยเฮ็ดไปนะครับ นี่ครับน้องตั้งก็ หอบข้าวอยู่นะ แบกข้าวอยู่เนาะ โอ้โหนะ นี่ครับ ผู้คุณยายจันลาก็เป็นคนมัดข้าวนะครับมัดข้าวทั้งพูดนะครับ มีกระดาษห่อนๆนะครับ แดดร้อนๆนะครับ นี่ฮะ
มาเลย
วันนี้คนแบกมี2คนครับแบกเขา
กินน้ำเร็ว
นะแบก2คนนะครับ น้องตั้งกับ น้องอีกคนนึงนะฮะ
ครับ
เป็นหมู่กันแบบพากันแบก
โจ้ครับผม
อ๋อพี่โจเนาะ เป็นคนแบกนะฮะ
วัด
นี่ฮะ ล้านเขาเพิ่น ล้านใส่เขาเพิ่นพี่น้องนี่ฮะ พากันแบกนะ ได้ยินข่าวว่า หลังจากหอบข้าวมาเต็มแล้วก็จะ ช่วยกันตีข้าวนะครับ ตีข้าวใส่กระสอบนะ ตีข้าวใส่กระสอบตีไว้ตีไว้แล้วเก็บไว้จะสี กินต่อไปนะครับ ประมาณนี้ เป็นยังไงน้องตั้ง โอเคไหมวันนี้ <laughs> ทวนเนาะโอ้แห้งดีครับ นะ
ครับ
วันนี้ถือโอกาสถ่ายให้น้องตั้งด้วยนะครับ
ครับ
ดูการทำงานของน้องตั้งเนาะ นี่ฮะ
กินน้ำสักหน่อยนะครับ
เอา
<laughs> ครับ
เมื่อยกระเซ้าพักผ่อนทำไปเรื่อยๆนี่ครับ
ครับ มาเด้อวัวเด้อ
เดี๋ยวก็ฮ้อนๆพอเป็นยังไก่ท้ายเพิ่นไก่ไฟเพิ่นกระต้นทวนมันอยากแล้ว
กินน้ำกันเร็วๆ ย่างมาเลย
<laughs> มาแล้วบ่
เห็นเพิ่นอยากกินน้ำดิเบิ่งทรง มาเร็วไปกินน้ำเร็วอีหล่าแพงเร็ว
นี่ฮะ <laughs>
หยอกเพิ่น
ครับ
ครับผมมักหยอก
โอ้อันนี้ปลูกผักยังเนี่ย
อันนะครับผักกาดครับผม
ผักกาด อ๋อผักกาด
ครับ
ผักกาดอีหิน
ครับผักกาดผักหอม ผักซีผักหยังหลายอย่างครับ
อ๋อปลูกผักกาด
ครับลองเฮ็ดเบิ่งครับ
แล้วก็หลังบ้านปลูกผักสวนครัวเนาะ
ครับผม
เลี้ยงปลูกเลี้ยงปลา
ครับกำลังสิอ้อมผาด่าง
ถ้าอยู่ไกลมามากวนเนาะ
ครับผมบ่มีครับหมาแล่นกัดเบิด <laughs>
<laughs> เห็นไก่เข้ามาในอาณาเขตนี้บ่ได้บ่
ครับผม
มาเล่นกัดเลย
ครับแต่นกยังบ่เว้น ครับ
นกอะไร
แม่น ฮะ
นี่ฮะ สิแบกขามหัวมานี่ฮะ
อยู่เพิ่งยังไงก็ได้ใจเย็นนะ
ซอยกันครับ แบกขามหัวมา
เสื้อกับสั้นไงคุณดูดี
นี่ฮะ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็เอาปลาท่อมไปได้ล้านเขาเพิ่นน่ะ เบิ่งพะแยงเพิ่นพี่น้อง พะแยงก็ตามมีตามเกิด นะ ดึงเอาบางนี้มาพ่อห้องเขาห้องน้ำเพิ่นนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการทำงานของน้องตั้งกับคุณยายจันลาครับวันนี้
ครับ
พากันมัดเข่าเนาะแล้วก็ยกเข่า
อากาศจะร้อนจักหน่อยครับผม
เอาเข่าขึ้นล้าน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอลงคลิปก่อนเด้อสวัสดีครับผม